เรามาดูผู้หญิงพันหลุม ผู้หญิงที่เป็นหลุมสิวระดับลึกที่รุนแรงที่สุดในทางการแพทย์ค่ะ เป็นลักษณะที่มีพังผืดดึงรั้งจนถึงชั้นลึกเลย ซึ่งเคสนี้เนี่ยรักษามาด้วยการกลิ้งหน้าเองกลิ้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 งวันแรกที่มาแววตาของเกดเนี่ยไม่ได้สดใสร่าเริงแบบวันนี้นะวันนี้เลยทำการกวาดตัดพังผืดสามชั้น น้องเขาแบบตกใจอ่ะคงไม่เคยคิดนะว่าหลุมสิวมันจะมีเสียงใช่ไหมลองฟังดู ชัดเนาะ มันเป็นเนื้อเยื่อพิเศษที่รักกันมาก ชอบพังผืด นิดนึงนะ แข็งนะพังผืดเรา อืม พอดีเป๊ะ ได้ยินนะ โอเค และหลังจากการรักษาไปสิบเดือน ให้ดูรูปก่อน ไม่เชื่อใช่ไหมดูไลฟ์สดเลยค่ะ
นี่ยืนยันใช่ไหมรูปเราอะ
รูปหนูเองค่ะ
จำได้ไหมที่หมอแนทกวาดล้อพังผืดมันเป็นยังไง
เสียงดังมาก มันกวาดไปทางไหนก็เจอ ปืดปืดปืดตกใจไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ค่ะ
เสียงพังผืด
ตอนที่ทำก็ไม่เจ็บพอหลังทำก็ก็ไม่นะคะ
ก็ไม่เจ็บ
ใช่ค่ะ
แล้วหนูเป็นหลุมมากี่ปีเนี่ยหลุมเนี้ย
เป็นสิบปี
อะไรที่ทำให้เราแบบไว้ใจหมอแนทอะ
เพราะว่ามันแตกต่างจากที่อื่น ที่หนูดูมันมีแค่เลเซอร์มันได้ผลยังไง แล้วก็เปรียบเทียบข้อเสียด้วย ที่ที่ทำให้หนูตัดสินใจมาที่นี่เพราะว่ามันแทบจะไม่เห็นเลย ก็คือมันมีแค่บวมแค่นั้นเองค่ะ บวมได้มันยุบได้ บวมหนักๆจะแค่สามวัน แล้วก็สี่ถึงเจ็ดก็จะเห็นผลว่ามันจะเริ่มยุบลงแล้วดีขึ้นเลย มีทั้งพี่สาวเองพี่ที่ออฟฟิศแล้วก็เพื่อนที่แบบนานๆเจอทีเขาก็ทักว่าว่าแบบมันดีขึ้นมันเห็นผลนะแบบมันดีใจแล้วก็ขอบคุณตัวเองแหละที่ตัดสินใจถูกมากๆ
แค่หนึ่งครั้งได้ผลลัพธ์ขนาดนี้ น้องเขามีความสุขขนาดไหน ใครคิดเห็นยังไงกับหลุมแบบนี้ และการรักษาหนึ่งครั้งลองคอมเมนต์กันมาค่ะ